นี่ครับวันนี้อัปเดตบ้านอีกวันหนึ่งครับผมเดี๋ยวก็จะพาไปดูครับผมว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนอย่างไรครับ เอาละครับวันนี้ก็วันที่ 23 ตุลา 2567 เนาะเวลา 13:32 นาทีนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปชมไฟที่ทำนะครับตรงแก้งานตรงนั้นตรงเสาต้นนั้นนะครับพอดี
ช่างกระเบื้องพึ่งกลับไป
ครับสวัสดีครับทุกท่านอย่างเป็นทางการครับผมกับช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับพอดีช่าง
ช่างกระเบื้องพึ่งกลับไป
วันเดียวกันมีงานหนึ่งที่มาแก้ไขนะครับก็เรียบร้อยไปด้วยดีกับงานแก้ไขซิงค์นะครับเนาะทำกับเบื้องใหม่แล้วก็ลงซิงค์ใหม่ ที่มันใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยวจะพาไปดูไฟตรงนั้นเมื่อวานทำเสร็จเมื่อวานตอนค่ำนะครับทำเสร็จเมื่อวานในช่วงค่ำมืดนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูก็มาแก้ไขกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมครับผม ตรงนั้นที่การไฟฟ้าที่จะให้เราแก้ไขเนาะเนื่องจากว่า งาน มันไม่ผ่านการไฟฟ้าเขานะครับ นะตอนนี้การไฟฟ้าก็ยังไม่มาใส่หม้อให้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหม้อเดิมนะครับ หม้อเดิมนี่จะเป็นหม้อก่อสร้างครับขอหม้อก่อสร้างมานะครับ หม้อก่อสร้างนี่จะไม่ผิดน่าจะ20 แอมป์ไหมหรือยังไง นะครับเวลาเราจ่ายค่าไฟก็จะเป็นหม้อพิเศษก่อสร้างนะครับ นะเป็นหม้อพิเศษก่อสร้าง นี่ครับหม้อพิเศษก่อสร้างก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ไม่รู้กี่แอมป์นะครับ นะอ่ะทีนี้ก็ไปพาไปดูงานที่ ช่างไฟเขามาแก้แล้วก็เราก็ซื้ออุปกรณ์เองนะครับมาให้เขาติดตั้งให้ นะครับเพราะการไฟฟ้าแนะนำมาเพราะว่า ถ้าวิธีแรกนะครับ วิธีแรกเลยช่างไฟฟ้าการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้า PEA เกษตรวิสัยบอกว่าถ้างั้นก็ต่อจากบ้านต่อจากในบ้านออกมานะครับออกมาเลยแล้วก็มาจะมาเป็นปั๊มน้ำนะครับ นะออกจากบ้านมาเป็นปั๊มน้ำนะ มันก็โอ้ทำไมจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้นผมก็เลยว่า แกก็เลยเดินลงมาดูอีกรอบแกบอกว่ามีอีกวิธีนึงแกว่าให้ซื้อหม้อพักไฟมาแกว่าอย่างนี้นะครับ หม้อพักไฟก็คือนี่เรียบร้อยดีครับหม้อพักไฟ เป็นตู้เลยครับนี่เป็นตู้จ่ายไฟแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ใส่ปลั๊กไว้สองอย่างอันนี้ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊ก ปั๊มน้ำนะครับนะปลั๊กปั๊มน้ำ กับปลั๊กลอยไว้เผื่อได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นบ้างนะครับส่วนมาดูตรงนี้ครับงานค่อนข้างเหมือนกับเดินใหม่ในบ้านเกือบทั้งหมด มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับตู้นี้ยิงเป็นเบรกเกอร์เล็กนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าบอกว่ามันไม่ใช่ การที่พักไฟที่ดีนะครับ เนี่ยครับเดินลงมาจากข้างบนเลยนะครับช่างเดินลงมาให้ ลงมาเพื่อจะเป็นจุด ใส่ ไดน้ำปั๊มน้ำให้เรานะครับเนี่ยเป็นเบรกเกอร์เล็กตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เรา เป็นตู้ต่อไฟไปเลยเปลี่ยนใหม่นี่นะครับเป็นตู้สำหรับไว้ ต่อไฟออกมานะครับต่อไฟต่อลงมานะครับ ปิดไว้เดี๋ยวจะหาอะไรมามัดไว้อยู่นะครับ ทีนี้ก็ลงมานี่ครับ นี่ก็เดินลงมาเลยนะครับเดินลงมาเป็นท่อลงมาอย่างดี ลงมาในดินครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ นี่ก็จะมีสายดินด้วยนะครับ นี่สายดินสีเขียวเห็นไหม นี่สายดินลงมาต่อลงไปโหสายดินเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร กาวดินเนี่ย เสากาวดินประมาณเมตรหนึ่งอะไปซื้อมาผมซื้อมาเอง นะครับทีนี้ก็มาเดิน เข้าปั๊มน้ำนะครับเข้าปั๊มน้ำอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินมาตรฐานเลยนะครับนะเป็นคัตเอาท์เลยนะครับนี่ครับพามาดู สายไฟก็จะเข้ามาจากตรงนี้นะมุดดินมาขึ้นมา ก็จะมาเข้าคัตเอาท์นะครับเข้าเรียก ตู้ไฟบ่ เนี่ยตู้ไฟก็จะยิงสายดินลงมาด้านล่างนะครับอย่างที่พาเห็นให้ดูเมื่อกี้นะครับยิงลงไปด้านล่าง เป็นสายดินเรียบร้อยนะครับนั่นนี่ก็ถือว่าเป็นการต่อ หม้อไฟของเรานะครับ ดูใกล้ๆกันบ้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก่อนจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อันนั้นก็ต่อตรงมาเลยก็มุดลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็จะเข้ามาสู่ไดน้ำก็ต้องทำอย่างนี้นะครับสำหรับบ้านใครที่เป็นบ้านหลังใหม่ที่ ไฟฟ้าจะต้องมาตรวจนะครับนะ แต่ถ้าทำทีหลังเขาตรวจเสร็จก็ไม่เป็นไรมั้งหรือยังไงแต่ถ้าความปลอดภัยควรจะทำนะครับ ควรจะทำ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอร์ เข้ากับด้านบนบ้านเลยนะนี่ C63 นี่63เหมือนกันอันนี้ตัดไฟได้ถ้าตัดไฟช็อตมันจะดิ้งเข้าไปค่อยบีบเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับก็ คล้ายๆกันครับตัวดนบ้านเป็นตัวตัดไฟได้ด้วย ส่วนอันนี้ก็ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นที่ ปลั๊กฝั่งนี้นะครับเป็นปลั๊กฝั่งนี้ นะ ส่วนนี้ก็ถ้าขึ้นอีกตัวก็จะมาอยู่ นะครับเป็นปลั๊กฝั่งนี้นะครับทั้งนั้นก็นี่นะครับเป็นตู้แบบนี้นะครับตู้ control ไฟหรือเรียกว่าตู้ ตัดไฟพร้อมสายดินครับก็จะผ่านมาตรฐานไหมกับการไฟฟ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ช่าง มาติดหม้อก่อนแล้วก็เขาจะเอาบิลให้ แล้วก็เข้าไปจ่ายแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดูนะครับนี่ ก็เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปไว้ด้วยแล้วกันว่า เราได้ดำเนินการแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อนะครับนี่ ลงมาผมมามองว่าเป็นมาตรฐานอยู่นะก็โอเคแล้วนะติดหม้ออย่างดีเลยนะครับ เป็นหม้อซื้อมาเลยและ <laughs> ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้ นั่นแหละครับส่วนระบบไฟก็ตรงนี้ก็แก้ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ ตรงปั๊มน้ำนะครับตรงปั๊มน้ำตรงที่เราใช้น้ำใช้อะไรนะครับส่วนช่างประปาก็ต่อไปแล้วล่ะนะครับ ต่อรอยไว้ก่อนยังไม่เสร็จนะครับนี่ ต่อร้อยไปก่อนยังไม่เสร็จนะครับก็โอเคดี เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบนึงคงเสร็จอันนี้ผมก็จะขุดคลองไว้ก่อน เดี๋ยวอนาคตผมมีก่อนผมจะทะลุไปตรงนี้แล้วก็ใส่ท่อกลมๆให้มันออกไปอย่างนี้ผมตอนนี้ผมขุดอ้อมไปนู่นอยู่เดี๋ยวพาดูคลองน้ำไปด้วย เวลาอยากจะให้มันได้สัก8 นาทีเนาะนี่ครับ ก็ขุดคลองน้ำใหม่ ขุดอย่างนี้ได้ผลไหมได้ผลเลยครับได้ผลดีด้วยนะครับดินส่วนใหญ่น้ำจะไม่ไปอุ้มตรงนู้นพอน้ำฝั่งนู้นมาก็ตกลงคลองเราน้ำฝั่งนี้มาตกลงคลองเราน้ำมันก็จะไหลอันนี้ทดลองกันนะเพราะว่าฝนตกมาแล้วนะครับ ทดลองมาแล้วว่าได้ผลดีครับไม่ไปดันกำแพงแน่นอนนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ย นะครับอันนี้เป็นสูตรของผมเองที่ ใช้อยู่ที่ศรีสะเกษก็สามารถใช้กำแพงได้หลายปีนะครับ อันนี้ก็ขุดยาวมานี่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันไปดันกำแพงเยอะนะครับถ้าดินดันกำแพงเยอะเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าน้ำมันต้องการที่ไปพอน้ำต้องการที่ไปเนี่ยมันก็ไปดันดินเรา ดันดินมากๆเขามันก็ไม่ไหวถ้าก็ทำอย่างนี้เป็นคลองน้ำมันก็จะมีรู้จากน้ำมันก็จะรู้จักที่ไปของมันนะครับ เนี่ยพาเดินดูกันแล้วกันนะครับเดินชมถือว่า อัปเดตในงานไฟฟ้าด้วยแล้วก็งานบ้านด้วยนะครับนี่ ก็จะขุดรอบไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ขุดไปรอบบ้านอย่างนี้นะ เนี่ยตรงนี้ก็ยังขุดมาก็ยังขุดอ้อมมาทางนี้นะครับ เนี่ย มาถึงตรงนี้แหละตรงนี้ยังไม่เคลียร์นะครับยังไม่เคลียร์ เพราะตอนนี้เขาจะยังมาทำบ่อให้เราอยู่ นะครับอันที่ก็ EP ที่แล้วก็พาชมแล้วว่าเราต่อนี้ขึ้นมาเพื่อเป็น ที่ สูงขึ้นหน่อยว่าเผื่ออนาคตถมดงถมดินถมอะไรลงมาแถวนี้มันก็จะนี่หน่อยอันนี้ก็ค่อยแก้ปัญหาอีกทีเดี๋ยวให้ช่างทำก่อน เพราะว่าช่างเขามีให้เราแค่ตรงนี้มันก็จะ ไม่แล้วเสร็จเป็นนะเราก็จะวางแผนว่าทางนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับนะนี่ ก็ถ่ายให้ดูแล้วใน EP ที่แล้วนะครับกับการขุดบ่อต่างๆมาวันนี้ก็มาทำคลองน้ำนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำต่อไปตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยทำต่อไปแต่ตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเรา ทำได้แค่นี้ก่อนเพราะว่ารอทีมช่างที่จะมาทำ บ่อบำบัดให้เราก่อน นะครับอันนี้ก็จะผมก็ขุดเองฝีมือผมเองเนี่ย ก็ขุดไปโน่นครับขุดไปข้างบ้าน ส่วนตรงที่มีหญ้าเยอะๆนะขุดไว้นานแล้วน้ำก็เป็นทางน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ตกจากหลังคามาโป้มามันก็จะไหลของมันไป มันก็จะไหลลงไปลงคลองตรงนี้เหมือนเดิมนะครับหนาลงคลองเหมือนเดิมไปนู่นเลยออกหน้าบ้านได้สบาย ทดสอบดูแล้วนะครับว่าผ่านนะครับอันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเล่นๆไปงั้นแหละนะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็ปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับ พื้นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ อ่ะทีนี้ก็คลองนั่นแหละ นี่เป็นแนวอย่างนี้นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็ตกจากหลังคาก็จะไหลลงไปรวมกันเป็นสามแยกตรงนี้ส่วนตรงหญ้านั้นเราขุดไปนานแล้วแต่ก่อสร้างกำแพงใหม่ๆนะครับก็คงจะ ประมาณนี้แหละนะครับตรงนี้ก็ เรียบร้อยดีเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถ้าเขาต่อ ท่อบำบัดยังไงเดี๋ยวจะใช้เขาทำแต่ถ้าเขาไม่ทำให้ผมก็ต่อเองก็ได้แล้วสว่านมาเจาะ โถนี่แล้วก็ลิงก์หากันเอา ลิงก์ไปลิงก์ไปก็เพราะว่าน้ำอาบกับน้ำใช้น้ำอะไรทุกอย่างมันจะมารวมกันที่ท่อนี้แล้วมันก็จะดันไปเก็บ เป็นบ่อบำบัดออกจากบ่อบำบัดก็จะไปเก็บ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 นะครับจะเก็บได้หลายท่อหน่อย เก็บได้หลาย ถังหน่อยก็ดีมันจะได้ไม่เต็มใบเนาะนะครับถ้าดีก็คงจะอีกหลายปีคงจะได้คงจะเต็มอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปค่อยว่ากันค่อยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยครับ ครับก็เป็นการอัปเดตนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็พาชม รอบๆบ้านว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอานะสำหรับ EP นี้ผมครูจะให้ฟรีสไตล์ก็เลยคำว่า สวัสดีนะครับแล้วค่อยเจอกันใน EP ต่อไปครับผม บายบาย